بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับเราได้ พูดถึง เคสเคสหนึ่งกรณีหนึ่งครับที่ เขาประสบกับโควิด แล้วก็เขา สู่กระบวนการรักษาคือเข้าโรงพยาบาลและออกจากโรงพยาบาลมา แน่นอนพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าโควิดเธอก็เหมือนกับหลายๆคนที่ต้องเผชิญ กับความรู้สึกกดดันครับว่าจะติดหรือไม่ติดจะรอดหรือไม่รอดไม่ว่าจะเป็นตัวเธอครอบครัวเธอลูกสามีภรรยาทั้งหมดมันจะเข้ามาทั้งหมดเลยพี่น้องครับ เสร็จแล้วเธอเข้าโรงพยาบาลและออกจากโรงพยาบาลเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเธอกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณโควิดขอบคุณโควิดที่ให้อัลลอฮ์ให้ได้มีโควิดเกิดขึ้นกับชีวิตของเธอให้ชีวิตของเธอนั้นประสบกับโควิด เรื่องราวเป็นอย่างไรเราก็คุยกันในครั้งที่แล้ววันนี้จะมาเพิ่มเติมไปนะครับว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาคนนั้นพี่น้องครับสามารถที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณโควิดได้เพื่อเป็นพลังแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่กำลังประสบกับโควิดประสบกับความเดือดร้อนประสบกับวิกฤตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะขณะนี้จะอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ว่าจะเป็นขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่ว่าจะติดหรือไม่ติดพี่น้องครับและเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องครับเรารู้เราเข้าใจประกาศทางการพี่น้องครับว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันจะต้องอยู่กับเราอีกนานไม่รู้จะหมดไปเมื่อใด โควิดจะกลายเป็นเหมือนโรคประจำถิ่นก็คือเป็นเหมือนจะไม่ต่างอะไรกับโรคหวัดที่มันจะต้องเกิดขึ้นไม่ต่างอะไรกับโรคไข้เลือดออกที่จะต้องมีประจำอยู่ตลอดเวลามันพร้อมที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา พี่น้องครับแล้วเราจะรับมืออย่างไร เราจะทำอย่างไรเราจะเครียดเราจะตระหนกตกใจอยู่กับโควิดทุกครั้งที่โควิดระบาดหรือพี่น้องครับมันจะทำให้เรานั้นสูญสิ้นของความสุขเราจะหมดความสุขเราจะจมอยู่ความทุกข์ครับนั่นนำความคิดนำความเชื่อนำความรู้สึกของคนคนนี้ที่เขากล่าวว่าขอบคุณโควิดพี่น้องครับเขาขอบคุณโควิดพี่น้องครับก็เพราะว่า หนึ่งพี่น้องครับเขามีความยาเก่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมสังเกตดูในขณะที่เขาเผชิญกับโควิดจะติดหรือไม่ติดหรือขณะที่ติดแล้วไปโรงพยาบาลนะครับจะหายหรือไม่หายเมื่อติดแล้วจะหายหรือไม่หายนั้นมีสองกรณีพี่น้องครับหนึ่งก่อนที่จะติดนะครับนั่นคือติดหรือไม่ติดในขณะนี้ภาวะสุ่มเสี่ยงเหตุการณ์กรณีหลายๆอย่างเข้ามาติดหรือไม่ติดสองเมื่อติดไปแล้วหายหรือไม่หายโดยเฉพาะในกรณีที่ลงปอด นั่นจะเป็นสองเรื่องนี้พี่น้องครับมันเป็นเรื่องใหญ่มันมีผลกระทบเพราะมันเป็นเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายและการสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองให้กับคนรอบข้าง สิ่งที่ทำให้เธอคนนั้นพี่น้องครับเขามีความสงบได้ทั้งนั้นที่เขาก็มีความกลัวความวิตกกังวลแต่สามารถที่จะบริหารความกลัวความวิตกกังวลได้ให้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของเขาคือกลับกลายเป็นความสงบสามารถที่จะเผชิญมีความกล้าที่จะรับมือกับปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งสำคัญพี่น้องครับความยะเก่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ สิ่งที่ทำให้ให้คลายจากความกลัวความวิตกความหลอน ครับที่เกิดขึ้นมามันเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนข้าศึกที่ล้อมตัวเราโจมตีเราครอบครัวเรานะครับเราสามารถที่จะแตกพ่ายอยู่ได้ตลอดเวลามันมีความกดดันนะครับมีความกดดันอันยิ่งใหญ่ที่เกิดอยู่ พี่น้องครับถ้าหากว่าไม่มียะเก่นไม่มีความยะเก่นคือความมั่นใจที่มีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับหลายคนก็จะหลอนหลายคนก็จะกลัวหลายคนก็จะตระหนกตกใจ มากจนเกินไปพี่น้องครับนั้นความยะเก่นที่มีอยู่ความมั่นใจที่มีอยู่นั้นทำช่วยให้เธอนั้นคลายความวิตกกังวลคลาย ความ วิตกกังวลที่ที่มีอยู่ข้างหน้านะครับยะเก่นมั่นใจแบบไหนครับ มั่นใจเหมือนอายะกุรอานที่กล่าวไว้กุลลายูซีบะนาอิลลามา กะตะบัลลอฮุลานา มุฮัมมัดท่านจงกล่าวท่านจงแจ้งบอกกล่าวกับผู้คนเถิดว่าจะไม่มีเคราะห์กรรมใดๆเกิดขึ้นนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงกำหนด อัลลอฮ์ทรงกำหนดมาเป็นนะครับนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ นะถ้า อียัมซัสกัลลอฮุบิดุรรินฟะลากาชิฟะละถ้าหากว่า อัลลอฮ์จะให้เขาประสบกับเรื่องเดือดร้อนกับวิกฤตใดก็ตามก็จะไม่มีใครที่จะมามาป้องกันจะมาคุ้มครองได้ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นยาอะไรก็ตามจริงๆอยู่ตรงนั้น ครับ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกำหนดจะให้ความดีเกิดขึ้นกับเขาจะให้เขาแคล้วคลาดจะให้เขาหายก็จะไม่มีใครมาขัดได้จริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นเธอมั่นใจในจุดนี้นะครับถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครห้ามอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมันอยู่ที่อัลลอฮ์ตั้งหากพี่น้องครับ จะติดหรือไม่ติด นะครับจะตายหรือไม่ตายอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อัลลอฮ์นี่เป็นความเก่งความมั่นใจที่เราจะต้องมีอยู่สิ่งนี้จะมีอยู่ในตัวเรานั้นมันจะทำให้เรามีความมีความกล้าที่จะเผชิญไปนะครับแน่นอน เราหาหมอเราฉีดยาเราทำทุกอย่างที่สามารถที่สามารถจะทำได้ในกระบวนการป้องกัน เราขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันเลยแต่ทำหลังจากที่ทำสองเรื่องแล้วมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เหลือมันเป็นเรื่องเกินกำลังความสามารถถ้าอัลลอฮ์ให้รอดก็คือรอด อัลลอฮ์ให้ติดก็คือติดนั่นคือสิ่งนี้ทำให้เธอนั้นมีความ มีพลังมีแรงบันดาลใจนะครับที่ที่จะที่จะดึงความกล้าออกมากล้าที่จะเผชิญกับปัญหากับอุปสรรคทำให้ชีวิตนั้นมันไม่ยากจนเกินไปมันสามารถที่จะควบคุมได้สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ครับสามารถที่จะสามารถที่จะสลายความตระหนกตกใจที่มีอยู่ความหวาดกลัวที่มีอยู่ความความอึดอัดที่มีอยู่นั้นคลายสามารถที่จะบริหารจัดการได้เห็นไหมฮะนั่นเธอใช้สิ่งนี้ที่มีอยู่สิ่งนี้เข้ามาและความยะเก่นนี่เองพี่น้องครับมันเป็นเป็น เป็นสารตั้งต้นเป็นเรื่องตั้งตั้งต้นพี่น้องครับที่จะนำสิ่งต่างๆกลับมาสู่ชีวิตของเธอ นะครับนั่นยิ่งเธอเธอมีความรู้เขามีความยาเกตว่ามันอยู่ที่จริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์จะรอดไม่รอดหายไม่หายอยู่ที่อัลลอฮ์หน้าที่คือเธอเธอจึงทำอย่างอย่างเต็มกำลังความสามารถของเธอที่จะทำได้ที่จะทำได้ถ้ามันนอกเหนือก็ไม่ต้องทำแล้วแต่ทำที่สามารถที่จะทำได้มันเป็นเหตุให้เธอนั้นพยายามที่จะต้องดูอาอยู่ตลอดเวลาอย่าเก่งมันจะอ๋อจริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์นั่นต้องขอกับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์คุ้มครองให้อัลลอฮ์ป้องกันเธอชีวิตของเธอครอบครัวของเธอ เห็นไหมฮะยิ่งมีความวิตกกังวลมากเท่าไหร่ยิ่งมีความกลัวมากเท่าไหร่ใช้ความวิตกกังวลใช้ความกลัวนี้ เป็นเหตุให้ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์สุญูดกับอัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้น ครับนานยิ่งขึ้นดูอามั่นใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีพลังการขอดูอานั้นมากยิ่งขึ้น เห็นไหมฮะนั้นเรื่องนี้สำคัญไหมนะครับ ยิ่งเรามีความวิตกกังวลมากเท่าไหร่ยิ่งเรามีความหวาดกลัวมากเท่าไหร่ถ้าเรามั่นใจว่าอัลลอฮ์ช่วยได้อยู่ที่อัลลอฮ์เรื่องอยู่ที่อัลลอฮ์มันยิ่งทำให้เรานั้นกระชับเราต้องใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ มันยิ่งเป็นแรงส่งไปนะครับแรงส่งให้เราขอดุอากับอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นครับหนักยิ่งขึ้นแล้วก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นเพราะเรื่องทั้งหมดอยู่ที่อัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้ใช้สิ่งนี้มาเยียวยารักษานั้นฝากสิ่งนี้ไว้พี่น้องครับปรับสิ่งนี้กับดึงเข้ามายิ่งเรากลัวมากเท่าไหร่ยิ่งวิตกกังวลมากเท่าไหร่ยิ่งสถานการณ์รุนแรงมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นแรงส่งให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ขอกับอัลลอฮ์ให้มากยิ่งขึ้นวิงวอนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองพี่น้องครับ ทำให้ชีวิตผ่านมาได้ดี สุดท้ายยังไงเธอ เธอไม่รอดเธอติดพี่น้องครับแต่ติดแล้วเมื่อติดมาแล้วนั้นจะรอดหรือไม่รอดครับจะอยู่หรือจะตายหรือจะอยู่อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องครับ หลักการเช่นเดียวกันเลยในการบริหารจัดการในเรื่องนี้ยิ่งในตอนนี้ในภาวะภาวะที่สุ่มเสี่ยงยิ่งหมอวินิจฉัยแล้วว่าอาการ โควิดนั้น ลงปอด โควิดลงปอดไปน้องครับมันยิ่งมีความรุนแรงสิ่งที่เธอได้คือพยายามขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัจจัยอื่นที่พยายามทำในการเยียวยาในการรักษาทำสุดกำลังความสามารถไม่ว่าจะเป็นการทำซอดาเกาะห์ก็ทำ เหมือนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าดาวะมารฎอกุมบิศอดาเกาะห์จงรักษาอาการเจ็บป่วยของท่านโดยการทำซอดาเกาะห์ก็ทำมีอะไรทำได้ทำมีอะไรปรับปรุงแก้ไขทำตามนัยยะที่มีอยู่สร้างตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะบัดตัว ต่างๆนานาทำให้มากยิ่งขึ้นพี่น้องครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอคลายความวิตกกังวลว่าอยู่กับอัลลอฮ์แม้ว่าอยู่ในนั้นห่างไกล ครอบครัวไม่สามารถไปเยี่ยมเยียนได้ ในฐานะที่มีความความความเสี่ยงสูงในขณะนั้นความตระหนกตกใจเข้ามาครอบคลุมในชีวิตแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กรับมือได้ไม่เป็นไม่เป็นไรรับมือได้เพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะเพราะอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิงวอนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายอัลฮัมดุลิลลาห์กับรอห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเธอสามารถที่จะกลับบ้านมาได้ พี่น้องครับ และเพียงแค่นี้ถ้าคิดเพียงแค่นี้คงไม่ขอบคุณได้พี่น้องครับ ไม่สามารถที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรอกครับเพราะอะไรสิ่งที่ช่วยให้เธอขอบคุณได้เพราะอะไรฮะเพราะเธอคิดในเรื่องดีข้อที่สองไปแล้วครับเมื่อยาเก่นมั่นใจกับอัลลอฮ์แล้วนั้นฮุสนุซอนบิลลาห์คิดบวกกับอัลลอฮ์คือดูในสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ให้ วะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮาถ้าท่านนับในเนียมะสิ่งดีๆความโปรดปรานอันมากมายที่อัลลอฮ์ให้กับท่านมา ท่านไม่สามารถที่จะนับได้คือมองสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ให้มาพี่น้องครับเธอป่วยก็จริงนะครับเธอติดโควิดก็จริงแต่อัลฮัมดุลิลละห์เธอกลับบ้านมาได้เธอหายกลับมาได้อัลฮัมดุลิลละห์ และเธอคิดต่อไปว่าเธอมีครอบครัวมีสามีมีลูกมีคนรอบข้าง เจ็ดแปด ชีวิตอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ปกปักรักษาไม่ให้เป็นอะไรพี่น้องครับ ไม่เป็นอะไรนะครับเธออาจจะเป็นมาอยู่เพราะเธอมีภาวะเสี่ยงสูงอย่างไรก็ตามเธอยินดีในยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถที่จะป้องกันแก้ไขได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเหนือมันเกินกำลังความสามารถของเธอก็มองไปเรื่องนี้ให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาคือฮุสนุซอนบิลละห์ คิดบวกกับอัลลอฮ์คิดดีกับอัลลอฮ์ นะคิดดีกับอัลลอฮ์ไว้ใจอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ต้องการให้สิ่งดีๆกับเธออัลลอฮ์ให้สิ่งดีๆในชีวิตของเธอนั้นอีกมากมายที่อัลลอฮ์ให้ครับที่ลูกไม่ติดสามีไม่ติดคนรอบข้างไม่ติดเพราะเธออัลฮัมดุลิลละห์เห็นไหมฮะสิ่งนี้เธอจึงกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ประสบกับโควิด ให้ประสบกับโควิดหนึ่งเธอได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้ ได้มีความผูกพันกับอัลลอฮ์ได้มีความนิ่งกับอัลลอฮ์ยกระดับคุณภาพอีหม่านของเธอมีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งกว่านั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ยังโปรดปรานเธอครับมองสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมอบให้นะครับนบีจึงกล่าวว่าอุซุรอิลามันอัสฟัลมินกุมดูคนที่ลำบากมากกว่า อย่าไปดูคนที่ดีมากกว่าที่ที่มีความสุขมากกว่าดูคนที่ลำบากมากกว่าคนที่ติดแล้วส่วนใหญ่ติดแล้วคนในครอบครัวก็จะจะติด ลูกคนรอบข้างก็จะติดกันแต่อัลฮัมดุลิลละห์เธอ ติดคนเดียวพี่น้องครับสี่ เจ็ด แปดในชีวิตในชีวิตของเธอที่ผูกที่ในคุกคีกันที่มันแยกกันไม่ออกในขณะที่จะไปหาหมอห้าหกวันที่เป็นอาการป่วยมาแล้วยังไม่ได้รับการเข้าในระบบการการเยียวยารักษาโอกาสที่จะติดเป็นไปได้มากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้ปกปักรักษา บุคคลเหล่านั้นไม่ให้ติดไปกับเหมือนที่เธอติดมา เพียงคิดเพียงแค่นี้พี่น้องครับก็สามารถที่จะกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ได้แล้วพี่น้องครับนั้นให้เรามองสิ่งที่ดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานะครับมองโอกาสดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเหมือนฮุสนุซอนบิลละห์คิดบวกกับอัลลอฮ์ครับเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เราได้คิดบวกกับอัลลอฮ์ อานะอินดะซอนนิอับดีบีเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เป็นไปตามสิ่งที่บ่าวคิดกับเรา คิดกับเราในสถานการณ์ต่างๆคิดอย่างไรเชื่ออย่างไรหวังอย่างไรกับเรื่องราวต่างๆนั้น โควิดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวเป็นอุปปัญหาเป็นอุปสรรคเราคิดเป็นบวกพี่น้องครับคิดว่าเราได้อย่าคิดว่าเสียคิดว่าได้พี่น้องครับได้อะไรครับได้ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์จากการที่เรานั้นไม่ค่อยได้ไม่ได้สุญูดแบบนานๆไม่ได้สุญูดใจไม่ค่อยได้สุญูดในการละหมาดครับเราไม่ค่อยได้ละหมาดสุนัตเราไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดเราไม่ได้ละหมาดขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอโควิดเกิดขึ้นเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอินกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นทำแล้วสิ่งนี้มันอะไรเกิดขึ้นกับเราครับสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราในองค์รวมพี่น้องครับองค์รวมพี่น้องครับเพราะเมื่อเราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เมื่ออีหม่านเราเพิ่มความดีเราเพิ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะครับดีทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ทุกความสุขความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหมดขอให้เราได้มีความมั่นใจว่าผูกอยู่กับอีหม่านการที่เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทุกคนไม่สามารถที่จะสัมผัสกับความสุขความดีที่ที่ที่เป็นของแท้ในชีวิตได้พี่น้องครับนอกจากการที่เรานั้นมีอะกีดะห์มีเตาฮีดมีหลักการศรัทธาที่ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเหนียวแน่นอย่างมั่นคงพี่น้องครับ สามารถที่จะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะผ่อนหนักเป็นเบาสามารถที่จะนำยิ่งไปกว่านั้นยังนำวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นให้กลายเป็นโอกาสอันดีที่จะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพี่น้องครับสองหลักสำคัญ ที่ทำให้ญาติผมคนนั้นกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้มีโควิด ขอบคุณอัลลอฮ์ให้มีโควิดซึ่งหลายๆคนพี่น้องครับ มีความรู้สึกที่ไม่ดีกับโควิดเป็นเหตุเป็นสบับเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความตระหนกตกใจความสูญเสียความวิตกกังวลมีแต่เป็นความทุกข์นำมาซึ่งความทุกข์อันยิ่งใหญ่ พี่น้องครับเปลี่ยนได้พี่น้องครับเปลี่ยนได้ในเมื่อเธอคนนั้นญาติผมคนนั้นเขาเปลี่ยนได้เขาก็ไม่ใช่เป็นคนอะไรไม่ใช่เป็นครูพี่น้องครับเป็นคนคนดูทั่วๆไปแต่ได้ซึมซับหลักการที่แท้จริงที่อิสลามมีอยู่มาปรับใช้ความยาเก่นมั่นใจต้องมีไลกุลไลยูซีบะนาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานะจะไม่มีเคราะห์กรรมใดๆความตายจะไม่เกิดขึ้นโควิดจะไม่เกิดขึ้นพี่น้องครับโควิดไม่สามารถทำอะไรเขาได้ในระยะยาว นอกจากอัลลอฮ์กำหนดอัลลอฮ์กำหนดอยู่ที่อัลลอฮ์ ถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครไม่ให้ถ้าอัลลอฮ์จะให้รอดปลอดภัยยังไงเราก็รอดแต่ถ้าเราจะต้องติดอัลลอฮ์จะให้เราติดยังไงมันก็ต้องติดงั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ขอให้อัลลอฮ์ปกปักรักษาเราและเมื่อติดแล้วก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งบางกรณีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้ความดีเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นเราอาจจะติดแต่ติดแล้วนั้นขอให้การติดนี้นำมาซึ่งความดีอันยิ่งใหญ่มากยิ่งกว่าที่เราพึงจะได้รับ อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออย่างเดียวขอให้เราได้มีความยะเก่นมั่นใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและฮุสนุซอนบิลละห์คิดบวกกับอัลลอฮ์คิดในเรื่องดีคิดว่าได้อย่าคิดว่าเสียพี่น้องครับในการมุมความคิดเนี่ยมันคิดได้ทั้งหมดเลยพี่น้องครับคิดว่าเสียมันก็คือเสียมันเรื่องราวมากมายไปหมดที่จะคิดว่าเสียอธิบายไม่หมดพี่น้องครับผลเสียที่เกิดขึ้นจากโควิดครับแต่ถ้าคิดในมุมบวก มันก็คิดอันยิ่งใหญ่มันก็มันไม่สามารถที่จะอธิบายได้มันเป็นความยิ่งใหญ่มากกว่าผลเสียที่เกิดขึ้นแต่แต่ในการคิดจะจะคิดบวกเนี่ย ต้องมะอาริฟะตุลลอฮ์ฮักกอลมะอาริฟะห์ รู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับและให้เกียรติอัลลอฮ์ให้สิทธิ์ของอัลลอฮ์ถ้าขัดที่พระองค์ทรงมี เราสามารถจึงจะสามารถที่จะดึงตัวเราขึ้นมาได้ในการที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับโดยการใช้ฮุสนุซอนบิลละห์คิดบวกกับอัลลอฮ์ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์คิดในสิ่งที่ได้จากอัลลอฮ์ได้แน่นอนพี่น้องครับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ความได้ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้การไถ่บาปได้การลบล้างความผิดได้การทดแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เสียสิ่งที่หมดไปไม่ได้เสียมันสิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วทำให้เราเสียและหมดไปแบบฟรีๆไม่ใช่พี่น้องครับไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่ต้องการแบบนั้นแต่อัลลอฮ์ต้องการให้เราได้ได้ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้ความลึกซึ้งกับอัลลอฮ์ได้ความยะเก่นกับอัลลอฮ์ได้ความคิดเชิงบวกกับอัลลอฮ์ได้อีหม่านได้ความสุขในภาพรวมตั้งหากพี่น้องครับสิ่งดีสิ่งดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรากลับมาสู่กลับมาสู่ความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ครับกระชับความสัมพันธ์เรากับอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์พระเจ้าที่แท้จริง มองอัลลอฮ์ให้ให้ตรงกับสิ่งที่พระองค์ทรงมีฮักกุลมะอาริฟะห์ ครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือวะมากอดรุลลอฮะฮักกอดริหลายคนไม่ได้ให้อัลลอฮ์ตามสิทธิ์ที่อัลลอฮ์ทรงมี ครับไม่ได้ให้ความวางใจกับอัลลอฮ์เท่าที่พระองค์ทรงมีครับเราไปวางใจในคนในของในยาในหมอมากจนเกินไปทำเหตุตามปัจจัยเสร็จแล้ววางใจอยู่ที่อัลลอฮ์ อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้าทรงคุ้มครองปกปักรักษาดูแลเราได้ให้เราได้ให้เราได้ที่บาทที่ตราบใดที่เราต้องการ อานะอินดะซอนอับดีบี เราจะเป็นไปตามสิ่งที่บ่าวคิดกับเราฟันยะซุนบีมาชาอะงั้นก็จงคิด จงหวังสิ่งที่กับเราตามที่เขาต้องการครับสิ่งที่ต้องการเราต้องการต้องการอะไรฮะต้องการความสุขและต้องการความทุกข์ ต้องการนรกและต้องการสวรรค์ ครับต้องการโอกาสหรือต้องการวิกฤตแน่นอนพี่น้องครับเราต้องการสวรรค์เราต้องการโอกาสเราต้องการความดีต้องการความสุขก็หวังในสิ่งที่เป็นความสุขสิครับ คิดกับอัลลอฮ์หวังปรารถนาในสิ่งที่เป็นความสุขความดีกับไม่ว่าเรื่องราววิกฤตจะเรื่องใดก็ตามเราสามารถที่จะหวังเราสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสถอดรหัสจากความทุกข์ให้เป็นความสุขจากวิกฤตให้เป็นโอกาสจากความเศร้าให้เป็นความสุขได้ทั้งหมดเลยฮะได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ความคิดที่ความเชื่อความเข้าใจและความแรงพลังความเยือกเย็นความเชื่อความลึกซึ้งอยู่ในใจเราด้วยกับความเยือกเย็นความมั่นใจที่เรามีอยู่กับณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ความมั่นใจที่มีอยู่นั้นทำให้เราได้คิดบวกคิดในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ได้เราก็จะได้เราจึงสามารถที่จะกล่าวคำว่าขอบคุณโควิดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์